สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยนะคะ
ค่ะ
สาวใต้ปลายสุราษฎร์นะคะ ได้ มาขอสัมภาษณ์กับ คุณป้าซึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไประยะหนึ่งนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับประสบการณ์ของคุณป้ากันเลยนะคะป้าไม่ทราบว่าป้าชื่ออะไรคะ
ป้าชื่อป้าแป้น
ป้าเป็นนึกป้าเป็นได้มารู้จักกับกาแฟตรงนี้
รู้จักกับตาภู
ค่ะ ถึงอาการเป็นพันธุ์พืชมาก่อนแกว่า
มัน ตอนแรกมันรู้สึกว่าง่วงง่วงเพลียเพลียช่วง9 โมง 10 โมงกลางวันนะ
ค่ะ
นางงูกแต่ตอนนี้ไม่งูก
นั่ง ไม่โงก
หลังจากกินกาแฟนี่ไปแล้วก็ไม่งูก
ไม่โงกนะถึงร่างกายมัน
ร่างกายก็มันรู้สึกว่ามัน ผันเพื่อจากแต่ว่าเราเพลียเพลีย
ค่ะ
เราไม่ค่อยเพลีย
ใช่ อ๋อ มันทำให้เรามีความรู้กระปรี้กระเปร่าอะนะไม่เพลียเราทำงานได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นการนะมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้ก็ ค่อยป้ามีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังที่ได้ทานกาแฟเราไปแล้วก็ยังบอกต่อเขาไปหลายๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นกล้องที่เท่าไรแล้วคะป้า
กองทีห้าแล้ว
ที่ห้าแล้วนะ โอเคค่ะค่อยนะ คุณป้ามีความสุข
ค่ะ
แล้วก็มีสุขภาพดี แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณหมาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ